สวัสดีทุกคนนี่คือเจ๊น้ำรุงรังนะคะ ตอนนี้กูกระโดดมาทำแบรนด์แล้วนะจ๊ะแล้วก็มีสินค้าของตัวเองแล้วทุกคนค่ะ นี่ทุกคนนี่คือสครับรุงรังดังมากโด่งดังมาก โอ้โหอีดอกกูบอกเลยว่าถ้าอยากผิวขาว คอดำแขนดำขี้แฮจักแร้ดำๆทุกคนค่ะ ใช้ตัวนี้คุณจะเลิศมากๆเลยค่ะ คุณแม่หลังคลอดใช้ได้ คุณแม่ให้นมลูกก็ใช้ได้ เด็กอายุ5 ขวบใช้ได้ค่ะ และที่สำคัญไม่ทิ้งสารตกค้างในรูขุมขนของเราด้วยนะคะ โอ้โหผิวของเราบูสะอาด และวิธีการใช้แบบง่ายมากๆ แค่สครับเบาๆทุกคน พอกไป 2-5 นาที ทำตัวหมาดๆแล้วค่อยๆถูลงไป โอ้โหระเบิดขี้ไคล boost ผิวใหม่เออฮือผิวขาว ว้าว ตัวนี้มันสุดยอดมากๆ ยังไม่จบเพียงแค่นี้ค่ะ item ของฉันยังมีอีกค่ะ และนี่คือว่านมงคล108ชนิด โอ้โหเจ๊จริงหรือเปล่า จริงครับผมพูดไว้เลยค่ะนี่คือว่านมงคล108ชนิดเขาอยู่สบู่ว่าน นอกจากความเป็นว่านยังมีวิตามินบีต่างๆ อีกนานาชนิด และที่สำคัญโสมแดงโสมขาวโสมดำ โอ้โหใส่ลงไป พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดขนาดนี้เลยเหรอเจ๊ก็ไม่รู้สินะ และที่สำคัญนอกจากความเป็นสบู่ของกูเนี่ย ยังช่วยกระตุ้นเลือดลมให้ไหลเวียนดีทำให้ผิวของเราเต่งตึงจากคนอายุ 40 กว่า กลับมาสุขภาพผิวยังคนอายุ 25 ถ้าอยากผิวขาวผิวพอง ถ้าอยากผิวตึง ถ้าอยากว่าผิวไม่แตกลาย มึงใช้เลยจ้า ว่านมงคล ว่านนางครวญและที่สำคัญมีกลิ่นอายของฟีโรโมน เป็นกลิ่นเฉพาะตัว ใครใช้เป็นกลิ่นของคนนั้น อุ้ยกระตุ้นความเย้ายวนไปอีกอุ้ยแม่ เลิศมาก เตียงหักหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอุ้ยล้างอาถรรพ์ได้อีกอุ้ยตายแล้วสรรพคุณล้นหลามขนาดนี้ หมดหรือยังเจ๊สินค้ามึงหมดหรือยังยังค่ะ นี่ไงคะกระแจจันสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหน้า สิวฝ้ากระหนอง โอ้โหรูขุมขนกว้างสิวเซียนก็เยอะตายแล้ว ปล่อยให้ผิวเป็นอย่างนั้นได้ไง เอากระแจจันไปล้างฆ่าเชื้อหน่อยจะติดสารประหลอดมาอีกสเตียรอยด์มาอีก ล้างเลยแม่ตัวนี้ล้างค่ะ ล้างผิวค่ะ ล้างผิวค่ะ คนที่เป็นฝ้าหนาๆนะคะ จะค่อยๆจางลงไปค่ะรูขุมขนของเราจะสะอาดขึ้นและที่สำคัญตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าทำให้หน้าของเราพองฉ่ำวาว อุ้มน้ำค่ะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ และที่สำคัญยังมีพุทธคุณในเรื่องของเมตตามหานิยมด้วยนะจ๊ะแม่เหมือนเจิมหน้าทองอะไรอย่างเงี้ยเซตนี้ขายยังไงคะเจ๊โอ้โหเป็นคำถามที่ดีค่ะลูกค้าตอบตรงนี้เลยค่ะว่า434ฟรีส่งอุ้ย434ฟรีส่งค่ะ434ฟรีส่งหาซื้อได้ที่ไหนคะไอเจ๊ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และทุกคนค่ะอยากจะมาอยู่บ้านลุงลังเปิดบิลง่ายๆค่ะ เปิดบิลกับเรา 1,200 บาทค่ะ รับไปเลยค่ะ สบู่นางควรหรือกระแจะจันคะสบู่โอ้โทษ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 สบู่นางควรหรือสครับลุงลังคละกันได้ค่ะแม่อุ้ยเจ๊ใช่ค่ะ มาอยู่บ้านลุงลังสิคะอยากผิวดีผิวใสผิวผ่อง อยากผิวเรืองแสง โอ้โห ใช้เซตนี้ค่ะ 434 ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะเลิศมากไอ้ปังปังปังสัตว์เอ้ย โอเค number one.